ส่องกรรม พวกเมาแล้วขับ จนเกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือพิการต้องรับกรรมอย่างไร มันก็คงไม่ใช่แค่บาป ก็ต้องถูกจับถูกประณามเหมือนศิลปินดารา หรือลูกคนรวยที่ไปเมาแล้วขับรถชนเขาตาย สุดท้ายก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย เพราะฉะนั้น ขอเตือนสติให้ทุกคนตระหนักในเรื่องนี้ให้มาก อย่านึกถึงแต่ชีวิตและความสนุกบันเทิงของตัวเอง อยากให้ขับรถด้วยความปลอดภัย ให้คิดถึงคนอื่นบ้าง ถ้ารู้ตัวว่าต้องไปเที่ยวแล้วก็ดื่ม ก็อย่าขับรถไปจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด คนทุกคนมีพ่อแม่ มีคนที่รัก เป็นกำลังหลักของบ้าน มีคนอีกมากมายที่เขาต้องเลี้ยงดูรับผิดชอบชีวิต แต่กลับต้องมาตายเพราะคนเมาแล้วขับ ช่างเป็นความตายที่น่าเสียดายเหลือเกิน บาปกรรมตรงนี้เป็นเรื่องที่เราหยุดได้ด้วยความไม่ประมาท เพราะถ้าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาแล้ว ความเศร้าโศกมากมายก็จะตามมาเรียกว่า กันไว้ดีกว่าแก้ครับ